สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง FC สุโขสุขคนครับวันนี้พ่อยังมามีครับพร้อมทีมงานครับกินข้าวครับ ผู้นี้แจ็คเป็นผู้ใดครับน่าจะมาใส่ครับ แต่เศร้าเสียไปเศร้านี่เสียพี่น้องครับเสียครับ
มากี่ครั้งไปพี่น้อง
เสียเสือใส่ว่ามันรถ
เอาเมนูมื้อนี้ครับ
ว่ามันรถมันเลือดจะมาเสีย
กินข้าวกับน้ำปลาครับมื้อนี้ครับ
ทุกอย่างให้
สู้ยากมาก
อยากหายนี่
ทุกอย่างให้กินข้าวปลากระป๋อง
พี่น้องครับทุกอีหลีพี่น้องครับ
ใส่ละสุรสขาดบ่ได้เลยสุรส
ทุกอย่างหายครับ
ใส่แล้วโมกไว้แล้ว
ใส่แล้วบ่
ทุกอย่างหายพี่น้องครับกินข้าวครับมื้อนี้ครับ
ปลากระป๋อง
เขาปลาแดกพี่น้อง
มื้อเช้านี่ในหอยลอยเมีย
ชีวิตลั่นทด
บอกเอียงนี่
ชีวิตลั่นทดหลาย
อันนี้ดอกแค่ปลาครับ
ดอกแค่ปลา
น้องก็เห็นมาครับครับ แค่ปลาครับ
เออมันดอกคือดอกแค่อยู่เนาะเอา
แค่ปลาครับ
ดอกแค่ปลา
แค่ปลาแค่ปลาเหรอครับ
เรามีเคแล้วคุณเคเราไหม
อ๋อ
แสดงว่าไลฟ์ไปนี่แสดงว่าแค่มากเลยเหรอ
ไปแค่อะไรเนาะ
พี่น้องครับ พี่น้องครับ เจ้าสู่พี่น้องฟังผมเลยครับว่าความจริงกำลังเกิดครับพี่น้องครับ
แม่นบ่ เริ่มมอยกัน
ครูภาระ วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งในอำเภอเขมราฐครับพี่น้องครับ เดินทางไป สถานที่แห่งหนึ่งเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่ง
ไปใส่
โดยไม่แจ้งพ่อใหญ่อูมามิเลยนะครับ
บ่มี มาลั่นจำใจแล้วพี่น้อง
อีบ่
พ่อใหญ่อูมามิโทรหา มิดครับปิดเสียงครับ โทรศัพท์มิด แกงปลากระป๋องจำเจ้าปลาแดกครับมาเลยครับพวกย่างให้พี่น้องเอ้ย
แก้วปลาของ
จำปลาแดกจำปลาแดก
แก้วปลาของแก้วปลาของ
จำปลาแดกตำฮวงครับมาเลยครับ สีกปลาแดกได้มาเนี่ย สีกปลาแดกเป็นตัวครับมาเลยครับ
มันจะกินลาบแก้ว้
โอ
มันจะลืมแก้วแพ้วพากุหลาบในบ้านนี้
นี่ครับพี่น้องครับ สีกปลาแดกเป็นตอนเลยมา ข้างหลังจะเป็นยังไงข้างหลังครับ อีกพวกหนึ่งครับ
โอลวนวุ่นวาย ผู้อยู่เบื้องหลัง
หอมแดงครับ
ว่าไปแดกไม่ต้องหัว
มาแรงมาแรง บ่
ทุกประเดี๋ยวเพียงพี่น้องฟังเนี่ยผม
ฮะ
แต่เราให้จังครับความผลงานเพลงดี
ไปเดี๋ยวไปใส่อีก
เนี่ย ต้น เอาพักดิไหมต้น
คู่ไปใส่ก่อน
ฮะ
คนไปใส่ก่อน
อะไร
แม่ซักบ่ก็ยังครับความผลงานเพลงดีอยู่
นะ <laughs> บัดภาษาเดียว
ปลาแค่ปลาครับ
สีซออะไรเจ้านี่
ฮะ
ซอ
ไม่เคยกินเลย
หวานหวาน
เขาเคยเห็นบ่
คนเป็นโมกับแฟนผมเลย
ฮะ บ่
แม่
ไป
คนนั้นเดี๋ยว
บ่
ไปพุ่นอ่ะ
ครูภาษาไทย
ยังเดี๋ยวกูไปไทยเนาะ ฮะ
แม่เป็นโมกัน
มู่กันบ่โอ้ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ บ่สอครับบ่สอครับ
ไม่สอบอ่ะ
เอาบ่สอบ่สอสอบ่ได้หลายครับ
โอ้มอมากเลยเดี๋ยว
สอบ่ได้สอบ่ได้ ไปถึงถามเจ้าไงแต่ก่อนจำได้บ่ไปถามเจ้าว่าเมียเจ้าสอนหยัง
ภาษาไทย
ภาษาไทย โอเคโอเคโอเค
เป็นโมกันพร้อมเลย
มู่กันบ่
แบบบ่น้อยกินเขาเนาะ
ว้าย ว่ามันใส่เสื้อแดงหนาคือแดงน้ำมา
แดดมันห่อนแดดมันห่อน แดดมันห่อนแดดมันห่อน
ผมก็ว่าอยู่
ฮะ
ถามผู้ประเทศ
ก็เรียน ก็เรียนพาเขาขับเสพาจากเถื่อ
เขาขับอยู่โรงเรียน
ไม่พาเจ้าขับบ่
แซ่บครับพี่น้องครับ
เขาลงติ๊กต็อกอยู่พายหน่อยขับเสื้อผ้า ช่วงนี้ผมไม่ได้ขับแล้ว
บ่ไม่ได้เขาขับอย่างเดียว
ย่านรุดย่านรุด
กินปลาแดกกับต้มผักกับแซ่บครับพี่น้องครับวันนี้ครับ นี่นะครับกินกับคนรู้ใจครับพี่น้องครับ กินกับคนรู้ใจอย่างนี้กับแซ่บเพื่อเก่าครับ โอ้เรียกมือพี่น้อง
คือจังเห็นเด็กน้อยมาเช่นเอกสารอยู่หั่น
ฮะ ไทยเยอะนี่
ไม่มาเช่นเอกสารครับ
นี่หรอก
แผนกใดแผนกใดว่ามาแผนกใด
บ่มีบ่มีบ่มี
มีหยังก็แผนกนั่น บ่ได้มาเว้าต้องเปิดเผยแล้วมื้อนี้
อย่า
ต้องเปิดเผยแล้วนี่บ่ มาเดี๋ยวได้เมียมื้อนี้
เสียงดังตลอด
แต่ก่อนมันก็อยู่ที่
เสียง
ก่อนอยู่ทางบัญชีดิ
ก็เสียงดังแทน
เอ้ย
ที่ตลาดบ่
ว่าฮะ
ก่อนสิ มาได้แฟนหมอ
โอ้ โอ้วันกลางครับว่า
เพื่อนว่ามีว่าธรรมดาเลยพี่น้อง ก่อนสิมาได้แฟนหมอนี่เดี๋ยวสิมี ตอนต่อไปจะมาตีแพ้ชีวิตพยาว่ามี
เว้าพื้นความหลังบ่
ก่อนจะมาได้แฟนหมอแล้วเฮ็ดอาชีพหยังมาก่อนสิฮู้เลย
สั่งว่า
คนเสียหน้าเสียหน้าล่ะ
ก่ อน <laughs> ก่อนจะมาขี่ดีแม็กนี่ขี่หยังมาก่อน ก่อนจะมาขี่ดีแม็กนี่ขี่หยังมาก่อนแล้วเขาจะเชิญดารารับเชิญมาอีกคนหนึ่ง
เปื่อยน้อย
ผู้ที่อยู่การบัญชีแล้วสิฮู้ประวัติคู่พยาว่ามีดี
<coughs> สดน้ำก่อนสดน้ำก่อน
ตีข้อบ่
พี่น้องครับ
แหงเมื่อน้ำ
สด แกงห้าแนงมั้ยเนี่ย
จนเอือด
เจนอื่นครับพี่น้องครับ แกงมันก็คือ ให้เจนครับ ปลากระป๋องนิดหน่อยตักเอาไว้เลยพี่น้องครับ
ปลากระป๋องบ้องเดียวเนาะ
แต่มันคือใส่ถึงกันยังบ่ปานใดเด้อ ถ้ามาใส่หม้อสิบ่ได้กินทันทีเด้อ
ครูตาไทยเขาเอิ้นมันก่อนหมอเขาเอิ้นมันก่อน
ฮะ
หมอเขาเอิ้นมันครูตาไทย
ถ้าแล้วบ่จบภาษาไทยมาแล้วบ่จักหมอเขาเอิ้นว่าหมอแหล้วเนาะ
ว่า บ่
ถ้ามาเฮาสิเอิ้นต่อเด้อ
อืม
เขาเอิ้นว่าหมอแหก แตกกระโป
พี่น้องครับ อ้ายโทษถามเนี่ย บอกอ้ายว่านี่ละอยู่นี่ละนะ อยู่ใส่
นี่ละ
อยู่นี่ละนะเว้า
ขยี้อย่างนี้ต้องขยี้
คือเสียงในถ้ำนี่นะ เสียงมันกล่องกล่องจะได้บ่นะ
อ๋อมันกล่องห้องกล่องน้อยๆเรื่อยๆมั้ง
เอ อ
แผนกมันก็ต้องกล้องนะเนาะ แผนกมันบ่ได้ใหญ่ได้หยังเนาะคุยในห้องแผนกเนาะ
โอ้ยแขนข้ามเขาพี่น้องครับมาเลยครับ
ใครจะมีประวัติคือเพิ่นเนาะ ลูกชายอยากเรียนรถปิกอัพก็บ่ให้เรียน เล่นรถแมคโครอย่างเดียวลูกว่าซั่นเดี๋ยวพ่อซื้อให้รถแมคโครอย่างเดียวว่าซั่น จักรยานก็ไม่ต้องปั่นหรอกว่าซั่น ฝึกรถแมคโครไปเลย
แซ่บครับ อีกวงหนึ่งครับอีกวงหนึ่งนะสาวครับพันหนาวนะพันหนาวนะ สาวอีกวงหนึ่งครับ
น้องหน้าหางเครื่อง
วงนั้นก็มีเนื้อเนาะบาดนี้
น้องหน้าหางเครื่องผู้อยู่เบื้องหลัง
เอามาแลกกับจานระเบียง
น้องหน้าหางเครื่องผู้อยู่เบื้องหลังเลย
จำเจ้ากับแซ่บครับมันนี้ครับ
สุกไปเนาะเขาสุกไปเนาะ
ยังเขาไปกินได้บาดนี้
น้องกับคำอยู่ ครับแซ่บครับ
อ๋อ แผนกนี่ดีเนาะเปิดน้ำกลางแดดเนาะ
ผมแล้วไปเปิดถึงไว้
แผนกผมต้องเขียวชะอุ่มเนี่ย
โอ้โห
ต้องเขียว
หาแผนกกำลังเขียวเนี่ย
2 อาทิตย์กำลังเขียว
จะเอาการส่งมาปลูกใส่ได้ดีเขียวแท้เลยนะ
สายเขียว
ใส่เขียวอีสานเขียวเลย
สมองอะ สมองกว่าแล้วสมองเกินแล้วบ่ตาหมูหาหมู
ตั้งเวลาเลย
ครับก่อนล่ำพี่น้องฟังไงที่ล่ะ กินข้าวมาเช้าก็จะล่ำดี พี่น้องเอ้ยเนี่ยติล่ะ
เป็นยังหนอ
ล่ำผู้เดียวได้มื้อเช้า ล่ำเกี่ยวล่ำวนล่ำมาถึง2 มื้อแล้ว
คนมีดนตรีหัวใจคนมีดนตรี
นั่นแหละ หมอลมบอกแล้วอย่างนี้ข้าวให้อ้วนมีไปยังเว้ย เอาเมียใหม่มาไปยัง
ว่ามันยัง เขียนจังเนาะ
กองกำลังติดอาวุธอยู่ข้างหลัง
คุณสร้างบ้าน
มันอยู่กลุ่มแบบ
ยังก็
คุณสร้างเงี้ย
ครูพละวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอเขมราฐบ่
มารับจำแก่เลย
ชักปืนขู่ลูกศิษย์บ่ยังก็
นี่
นะ
เอาไว้หน่อย
สร้างแนวอื่นครูได้อยู่
พี่น้องครับ มือนี้เพิ่นไล่สดด้วยครับวันนี้ครับไล่สดครับ ครูพาราเทคนิคเขมราฐเต้นลีลาดครับมีผู้ไล่สดครับพี่น้องครับ
โอ้โหลงกลุ่มร้ายใหญ่เลยโอ้
เป็นร้อย
ไล่สดครับวันนี้ครับ
นี่ผู้ติดตามเนาะ FC เนาะ FC ติดตามในการเรียนการสอน
บ่ถึง10 นาทีครับพี่น้องครับคนติดตามเป็นร้อยครับพี่น้องครับเอ้ยว่า โอ้คือแน่นอนแน่นอนว่ะคนรอนี่ว่ะ
ค่าเดียวซ่องขาวมาบ่ ซ่องผาป่าได้หยัง
เป็นไงแซ่บมั้ง
หวานหวาน
ในการ
ผมเคยกินนะครับ ไม่ได้ไม่ใส่
นี่ที่ไปที่มาเนาะ
ว่านก็ยกหอมมาเป็นถุง มื้อนี้ก็ยกดอกแค่ปลามา
กระป่นเข้ามาเลย ป่นมาทานโรงอาหารมา
ไอ้ดับพอดีมามี
แล้วกินหอม แก้หวัด โอ้ปลาแดกกระแซ่ไว้มือ
ไปใส่เขาเอิ้นกินข้าวครับพ่อใหญ่อูมามิครับ แต่นายฮ้อยเขาเอิ้นครับพี่น้องครับ
เป็นหยัง บ่ลงจากรถ
บ่ลงจากรถครับ
คนขวางเนาะ บ่แม่นคนกวางเขาแม่นบ่
อืม
ขวางก็คนขวาง
เมื่อวานเขาก็บ่ไปอ่านทำงาน ไปส่วนเขาฟ้อยอย่างเมื่อนะ เมื่อนะว่า เว้าเกี่ยวเว้าเวียนเมียเขาอยู่
เอ้า ไปซื้องัวเนาะ
มานบ่ส่ง
ไปเรื่องมื้ออื่นนี่ เรียกว่าหนาวอีกเด้
ไป
มันสุกร์
เหี่ยวใส่มันนอนเอานะมื้ออื่นเขาบ่ไป
ตี 4
ไปดึกๆ มื้อนี้เว้ย
ตื่นในตี 4 ผมเอิ้นนี่ ไปจูข้าวสนามโลดมื้ออื่น
มื้ออื่นเขาบ่ไปนะ อาจจะเป็นเหี่ยวใส่มันนอนเลย มื้ออื่นเขาบ่ไปนะ
ไปสนามใดครับ
เพิ่มหลัด
ถึงราชวงศานี่
ตื่นในตี 4 ไปย่างเลยมื้ออื่น ไต่ไฟโคมย่างส้มเลย
คันบ่ไปมื้ออื่นนี่นะ เหี่ยวใส่บ่นอนรอนะมื้ออื่นนี่ ลุกเหี่ยวใส่บ่นอนรอมื้ออื่นนี่
ลูกน้องมาหา แผนกอะไรเนาะ บัญชีเหรอ ชื่อสาว
เป็นหนุ่มฮอตได้คู่มื้อนี่ ผู้สาวติดตามขนาดได้ โอ้ย ข้างไข่เพิ่นขนาดได้คู่มื้อนี่
บ่ได้หรอก
สาวบัญชีมาหา
ก็แปลกเลยเนาะ
ย่างเข้าแผนก
แผนกอื่นนี่
พ่อใหญ่อูมามิไป
เส้นค่าเดียวเด้ บ่เข้าใจแผนกอื่นนี่เส้นค่าเดียวเด้ บัญชีมาเป็นหยังคือต้องเอี่ยวต้องเวียนเขาโดด เป็นจังได๋ ฝังใจหยังกับบัญชี
แต่ถามก่อนได้เนาะ ความเป็นมาเป็นแนวใดล่ะ เรียนยากบ่ ก็ถามเขาธรรมดาล่ะเว้ย เขาเป็นครูเนาะ
เรียนแล้วแผนกเขาไปเรียนสาธารณสุขเพิ่นว่า ไปสาธารณสุขเด้อเพิ่นว่า
ถามข่าวๆ ไปซั่นล่ะ
แปลกอยู่ แปลกอยู่ รู้แล้วสิเอากันจังได๋กันแน่ บ่เข้าใจเลย ผู้ชายว่าสิเอาอีกอยู่ว่า ว่าสิเอาเมียอีกว่า ทำใจอยู่เป็นเมียให้อ้วน
แต่ผมเด้อมื้อแลง
บ่ถิ่ม บ่ถิ่มบ่ปา มีแต่หาตื่ม
แม่น
เอาไปลำจำจ้าไป หอดหูเขาใหญ่อีก
ก็ความจริงอะล่ะ
จริงจังไงเมื่อกี้ จริงจัง
ไปอูมามิเว้านั่นความจริงแค่ 20 แต่เหมือนถ้าเฮาเว้ากันความจริง 100% ไปอูมามิ
แต่เพิ่นสิว่าเนาะ
พี่น้องครับ เฮาจับประเด็นดีๆ ครับ ว่านายฮ้อยร้อยเมีย บ่ได้สารภาพหยังจักคลิปครับพี่น้องครับ ต้องสารภาพจักคลิปใดคลิปหนึ่งสารภาพกับประเด็นนี้ให้ได้ครับ
บ่มี บ่มี
ต้องเกิดการสารภาพให้ได้ อ้าย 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 เฮ็ดจั่งใดอยากได้เมีย อยากไปพาอ้าย พาอ้ายไปขอให้น้องได้ในบางทีนะ อ้ายต้องไปเด้อ อ้ายโดดได้ถามมึงได้พี่น้องครับ
บ่มี ยาก ยาก
อ้ายก็ถามว่ารจนายังบ่น้อง ถามนะ
ไปก็จะเงาะแล้ว
รจนาแล้ว บอกว่าฮักอ้ายคนเดียวแล้ว เฮ็ดจั่งใด
เอ้ย บอกเสื้อสมอ่ะ
โอ้ย คือเน้นดีแต่ปลาแดก
ครับ เอ้า
สี่ไปสองตอน
สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอกันแซ่บทุกอย่างครับ ดอกแก้วปลา แกงปลากระป๋อง ตำบักหุ่ง ปลาแดกตอน
ปลาแดก
กับแซ่บเหมือนครับ เงินเสียน้ำกันครับ เชื่องานครับ
เอาจนเบิดครับ
สำหรับคลิปนี้ครับ นายฮ้อยร้อยเมียครับพี่น้องครับ ใกล้สิได้เมียแล้วครับ อันนี้ก่อนนี่
ที่หน่อย
ที่หน่อยแล้วล่ม
ผสมติดเลยยัง
นะ
ผสมติดเลยยัง
ผมได้หรือเปล่า
ว้าย ธรรมดา เดี๋ยวต้องแต่งเส้นเนี่ยเลย
เดี๋ยว กาแฟได้ผลดีกว่ากาแฟนั่น
บ่อยู่บ่เศร้า นอนบ่หลับ
ยังวะลูกเหี่ยว
กาแฟมือละสองโบกพี่น้อง
เฮ้ยนะครับ
ลูกเงี้ยเบิดมือ
เดี๋ยวจะมือหยิบกาแฟมือเนาะเดี๋ยวหยิบกาแฟช่วยมือเนาะ
อันนี้แม่นดีกว่า
เอามือเนาะ
แม่นแม่นรายการ
สำหรับคลิปนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ